นี่ครับมันจะ auto มานี่นะ
อย่าลืมกดตามช่องพี่ลิกับน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่คืองูเห่านะคะ นี่กัดนะคะ นี่คืองูปลอมค่ะ งูเห่านะคะลิจะตั้งชื่อว่า บาโบค่ะ
อันนี้คือของเล่นใหม่นะครับของคุณทาวินเขานะครับนั่นก็คืองูเห่าปลอมนะครับงูตัวนี้สามารถเล่นบินได้นะ พอเปิดกล่องเข้ามาครับด้านในก็จะมีงูตัวหนึ่งนะมันมีสองสีนะแต่นี่เป็นสีดำนะครับสีดำออกเหลืองๆนะครับตรงนี้ก็จะมีฐาน เหมือนเกมกดนะฐานตัวเล็ก3ก้อนอันนี้คือสายชาร์จแบต อันนี้คือที่บังคับนะครับจะเป็นรูปไข่ ใส่ฐานด้านหลังนี้นะครับ3ก้อน มีซ้ายขวา ครับแล้วก็มีเลี้ยวนะครับนี่ จะเลี้ยวซิกแซกซิกแซกซิกแซกอย่างนี้นี่ เดี๋ยวให้คุณทวินกลับมาเล่นให้ดูนะครับเวลากดแล้วถ้ามีไฟนี่คือใส่ฐานนะ ต้องดูสังเกตที่ไฟนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับ ตรงตัวงูนี่ก็จะมีตัวเปิด on off นะข้างล่างนี้นะ นี่เปิดไปที่ on นะครับ เปิดไปที่ on แล้วนี่ สังเกตครับรีโมทนะเวลากด นี่ครับถ้ามีไฟขึ้นนี่คือติดนะ นี่คือซิกแซกซิกแซกนะครับที่เป็น auto นะ นี่ครับมันจะ auto มานี่นะที่การเล่นนะครับเรากดปุ่มตัวนี้นะจะเป็น auto งูก็จะเลื้อยมาเลยนะนี่ นะ ถ้าเกิดเราจะหยุดแล้วกดปุ่มเดิมนะครับ หยุด นี่มันก็จะหยุดเลยนี่ เดี๋ยวเราลองมาบังคับซ้ายขวากันนะนี่คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่เลี้ยวขวา นี่ขวานะ ครับก็จะวนขวานี่ เลี้ยวซ้าย มันจะวนซ้ายนะนี่ ซิกแซก auto มันก็จะซิกแซกเลยนะ ถ้าเรากดหยุดที่ปุ่มนั้นมันก็จะหยุด หยุดนี่ครับมันก็จะหยุดเลย วิธีเล่นง่ายมากนะ ตอนที่โจมันดมอยู่นะครับโจจะงงไหม โจดมไปนู่นแล้วก็ไปฉี่ตรงล้อครับดูโจครับดูโจจะทำไงครับ โจไม่สนใจครับดูโจดูโจ ดูครับหาโจหาโจ หยุด เลยไปนู่นแล้วครับ โจก็ยังตัวอะไรมันตัวอะไรมีดมใหญ่นะครับดูโจดม มันขึ้นกันเองนะ
ว่านะคะถ้า
มันลงมาแล้วครับมันลงมาแล้วครับมันลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ
ตกใจ
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับเต็มเลยครับนี่ครับดูครับ ลงแล้วครับลงมาแล้วครับดูครับ มันเจองูแล้วเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฉลาดครับมันอ้อมไปข้างหลังครับมันลงมันกินแล้วครับดู มันลงมันกินแล้วครับมันเห็นงูมันก็เฉยๆครับ
มาดูอาหารกันนะคะ ที่นกกินนะคะนี่ค่ะ
สรุปแล้วเหลือแค่นี้นะครับจากที่เราให้ ไว้ครึ่งหนึ่งนะอาหารเม็ดอ่ะแล้วเราสรุปแล้วผลการทดลองนี้เป็นไงครับอลิส นกกลัวไหมครับ
ไม่สำเร็จ
มันก็ตกใจแป๊บเดียวใช่ไหมลูก
ตกใจแป๊บเดียวค่ะ แล้วมันก็ชินแล้วค่ะนกนะคะไม่กลัวงูปลอมค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าแป๊บเดียวใช่ไหมลูกก็ตกใจแป๊บเดียวแล้วมันก็ยังลงมากินอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เย้